สวัสดีค่ะ เอฟ ซี กระแส สตอรี่และ เอฟ ซี ของน้องเชอรี่ปิยพร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนักร้องสาวเสียงดีหุ่นเซ็กซี่เชอรี่ปิยพรเพิ่มเติมกันเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆที่ยังไม่เคยรู้จักว่าน้องเชอรี่เป็นใครมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากน้องเชอรี่กันเลยค่ะ
เชอรี่เป็นคนจังหวัดใดนะเอ่อชาวความไปก่อนนะคะ ลีเป็นคนโดยกำเนิดเนี่ยเกิดกรุงเทพมหานครนะคะอำเภอคลองเตยค่ะอำเภอคลองเตยพะนะเขตคลองเตยนะคะ เออ แต่ว่าแม่น่ะเป็นคนศรีสะเกษเป็นคนอุทุมพรพิสัย พ่อก็เป็นคนอุทุมพรพิสัยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเพิ่นย้ายไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่เฮายังไม่ทันได้เกิดพุ่นล่ะไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า ทำไมคุณงงว่าอ่ะบางทีก็บอกอยู่ศรีสะเกษบางทีก็บอกอยู่กรุงเทพตกลงเป็นคนที่ไหนนะคะความจริงก็คือว่าเป็นภูมิลำเนาเนี่ยของที่บ้านเนี่ยเป็นคนศรีสะเกษเป็นคนอุทุมพรพิสัยนะคะ แต่ว่าหลีเนี่ยเกิดแท้ๆเลยอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ แม่ก็บ่ค่อยได้เว้าลาวนำเด้บ่ค่อยได้เว้าอีสานนำมีมาเว้าคักๆเนี่ยตอนมาเป็นหมอลำนี่แหละได้เว้าภาษาอีสานนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่จะไม่ที่จะพูดอีสานไม่ค่อยบ่บ่บ่ทองจังซี่แหมคะพี่น้องคะคันแม่นว่าบ้านอยู่ศรีสะเกษแม่นบ่คันเว้าก็สิเว้าเป็นสำเนียงศรีสะเกษจังซี่นะเฮาฟังแม่เฮาเว้าเป็นสำเนียงศรีสะเกษเด้มันบ่เป็นสำเนียงอันขอนแก่นแท้ๆหรือเป็นอีสานที่เขาแบบว่าเป็นอีสานภาคอีสานกลางอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเว้าเป็นภาษาท้องถิ่นไปจังซี่นะ มันก็เลยมันก็เลยจะยากสำหรับลีเวลาที่ลีต้อง เอ่อเว้าภาษาอีสานนะคะ อันนี้ทำความเข้าใจหลายคนบ่เข้าใจนะคะเอ่อแต่ว่า ก็พยายามสุดๆเลยนะคะ กับการมาเป็นหมอลำเพราะว่าทุกอย่างเราจะต้องมีไหวพริบไง เราจะต้องสื่อสาร แล้วก็ฝึกเอานะคะ ขอเสียงคนอกหักหน่อยแล้ว
ก็ได้รับชมข้อมูลจากน้องเชอรี่ปิยพรกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจริงๆเชอรี่เป็นคนที่ไหน แล้วก็ได้ชมความเซ็กซี่ของเชอรี่ปิยพรกันไปแบบจุใจเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ อ่านไปยิ้มไปค่ะ